สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินซูชินำกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ซูชิไก่กับกุ้งเด้อค่ะเด้อกินกับอะโวคาโดน้ำผักน้ำเนาะค่ะเนาะ เอาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะหน้าตาประมาณนี้เด้อค่ะเด้อนี่เนาะเออนี่ นี่ละค่ะพี่น้องเออ อะโวคาโดน้ำเด้อค่ะเด้อ เออประมาณนี้เด้อค่ะเด้อมามากินนำกันเด้อค่ะเด้อก้อนไล่สดเนาะค่ะเนาะกินกับนมน้ำ กินกับนมก้อนนะคะเด้อมื้อนี้บ่ได้กินนมยามมื้อเช้าเออเนาะ กินเสร็จแล้วก็สิไล่สดค่ะนมเด้อค่ะเด้อนมอันนี้ นี่ นมผลไม้เด้อค่ะเด้อนี่ อืม อืม มื้อนี้บ่ได้กินนมจักแก้วอืม โอเคเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน เอาอีหยังเนาะบัดนี้พี่น้องค่ะ เอาไอ้ วาซาบิเนาะวาซาบิใส่ใน ใส่ในไอ้นี่นะบ่ให้มันเผ็ดแห้งเนาะ นี่เห็นบ่นี่ วาซาบิ ยัดลงไปเลยเนาะค่ะเนาะบ่ให้มันเผ็ดคักนะนะ ถามว่าใส่จังซี่มันเผ็ด เอออะ วาซาบิมีอีกบ่ล่ะเออเอามาน้ำอยู่ด้วยค่ะเด้อ เป็นหลอดก็เอามาน้ำอยู่ นี่ หลอดหลอดอยู่บ้านของเจ้าของน้ำมาเพิ่มเติมเนาะ มาใส่น้ำ อันนี้บ่เผ็ดปานใดเด้อค่ะวาซาบิอยู่หลอดนี่บ่เผ็ดเอามาผสมกันนะ เออเนาะ อุ้ย อืม เผ็ดเผ็ด เอาไก่ก่อนเด้อค่ะเด้อ คีบบ่ค่อยเป็นเด้อค่ะแต่เขียบบ่ถนัดเด้อค่ะเด้ออืม บ่ถนัดแต่ว่าก็พยายามเด้อค่ะเด้อ อืม อืม มันคำแย้มมุมบ่ได้ ตั้งเท้าไหมแล้วค่ะเนาะเอามาที่นี่ มุมให้มึง อืม อืม แซ่บมาเด้อค่ะเด้อ อืม คำที่สอง กุ้งเด้อค่ะเด้อ อันนี้คำคำที่สองกุ้ง โอ้ยสังบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะตะเกียบนี่นะ จับจังซี่ก็ได้เอา โอ้ยมันแตกบ่ไหวเอามือนี่ล่ะ นี่คำที่สองนี่ กุ้งกับไข่ ไข่กุ้งบ่ไข่ปลาเนาะ นี่ อืม แซ่บ อืม บักกอกกับเขาเด้อค่ะเด้อ มันเป็นมันๆคล้ายๆอะโวคาโดอืม อืม อืม คล้ายๆอะโวคาโดเข้ากันอยู่ อืมชิ้นที่สอง ไก่ อืมอะโวคาโดข้างในเห็นป่ะ คล้ายกับลักษณะกรอบๆนี่ล่ะ นี่ จิ้มกับวาซาบิ คำนี้เผ็ดแท้ วาซาบิตอนใหญ่เนาะ มังกรมังกร อืม โอ้ยขึ้นจมูกน้ำตาไหล มาเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้กับข้าวแลงแล้วค่ะเด้อ ซื้อซูชิมากินเอากับลูก <coughs> อืม เอามาที่นี่ วาซาบิอีกตอนใหญ่ๆ อืม อืม แซ่บจัดแซ่บมาแล้ว อืม เห็นดีอยู่แล้วเนาะ ขิง <coughs> คำแบบสีกุ้งเนี่ย เผ็ด โอ้ยเผ็ดเข้าจมูกพี่น้องคะน้ำตาออกเลย เขาบอกว่าเผ็ด โอ้ยน้ำตาออก วาซาบิเด้อค่ะเด้อผู้ใดกินน้ำตาบ่ออกเนี่ยบอกเด้อค่ะเด้อ แค่กินกินน้ำใดน้ำตาออกน้ำนั้นเด้อค่ะเด้อกินตำบักหุ่งบักพริกน้ำตาบ่ออก แต่ว่ากินวาซาบิน้ำตาออกเด้อค่ะเด้อ วาซาบิอืม ทำให้ฮ้องไห้ได้เนาะค่ะเนาะอืมตอนหนึ่ง เอาวาซาบิใส่หลายๆเด้อบัดนี้เนี่ยเห็นว่านี่ อืม อืม ขึ้นจมูก น้ำตาออกแล้ว น้ำตาออกแล้วพี่น้องคะ กินตำบักหุ่งน้ำตาบ่ออกนะเขาบอกให้ อันนี้วาซาบิไอเนี่ยกินอาหารญี่ปุ่นน้ำตาออกเลยเห็นบ่น่ะวาซาบิน่ะตอนบักใหญ่เห็นบ่น่ะเธอเลืออยู่น่ะ เนาะ อ้ำบัดที่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ ใส่หลายเอาเลยเด้อบัดที่นี่ อืม ขึ้นสมองอีกแล้ว หายอีกแล้ว ไผกินวาซาบิบ่ฮ้องไห้บอกเทคนิคเลยเด้อค่ะเด้อ บอกเทคนิคเนี่ย กุ้งอะไรกับไข่ เพื่อได้กินปลาเอ้กินเนี่ยกินวาซาบิเนี่ยบ่ฮ้องไห้เนี่ยนะบอกเทคนิคอืม อืม อืม มาแล้วค่ะเด้อแซ่บแซ่บ อืม ตุยเนี่ย กินกับวาซาบิอืม มาแล้วค่ะแซ่บแซ่บ <coughs> เจ้าเผ็ด เผ็ดวาอ่าวาซาบิเนาะ อืม อืม เข้าจมูกอีกแล้ว โอ้ อืม จำจำเข้าไป อืม อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ ยังไม่เบิด ซ้ำเขากินข้าวเนาะ มันเป็นข้าวข้างใน เป็นข้าวเป็นไก่ อันตีว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเผ็ดวาซาบิตีว่าแซ่บ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ